พี่ว่ามีลูกด้วยเหรอ
ไอโจไง
โอ้ สรุปกูพี่ว่ารับมันเป็นลูกจริงหรือ
I begging for you, beautiful tonight. I'm missing you, something you don't cry.
ก
ยี่สิบกว่าล้านเกือบสามสิบได้ป่ะพี่ ประมาณละห้าเอ็ม
มีปืนกับตา เจนครับตะเคินอุ๊ยเจนครับพี่วัน
มันมันตามมันกดตามมัน
แท็กแท็กแท็ก เขาอาจจะพาวแล้วก็แคสพอดี
มองโลกในแง่บวกไปปะ
เอออ๋อโอเคพี่ หรือเราหรือเราจะดูลานสเก็ตพี่
กูไม่แจ้งหรอกกูไม่แจ้งยังไงกูไม่แจ้ง แต่เดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละ
น่าจะอยู่หลายคนอยู่มากนี่พี่
เราไปดูลานสเก็ตกันไหมพี่
อยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ใด
R K D K ดู
ได้
ช่วงนัวอะไรก็เกิดขึ้นได้ มาถึงอะไรพี่อุ้ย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 สีแดงอ๋อไม่ใช่ นี่โทรมาละ
ว่าไงลูก
ขอบคุณครับพาวแท็กอุ้ยลูก
เฮ้ยเพื่อนมีรูปด้วยเหรอ
อะไรนะ
พี่มันแลมโบซ้ายพี่
คืออะไรนะ
พี่ยิงมันเลย แล้วมันจะลงไปสมัน
โอเค
มีคนอยู่ในรถป่ะนี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กระจกมันโอ้ยพี่ว่าความความเร็วหน้าตามไม่ทันนะดูสองละ
ตาม ไม่ทันอยู่แล้วตามไม่ทันอยู่แล้ว
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
แล้วกระจกประเด็นคือยิงไม่แตกด้วยนะ พี่ว่ามีลูกด้วยเหรอ
ไอโจไง
โอ้ สรุปกูพี่ว่ารับมันเป็นลูกจริงหรือ
ไอ้เหี้ยขับแลมโบหนีเฉย พิมพ์ลงลงไอ้ดาร์คแชทเราดิบอกว่ามีแลมโบมาแล้วนะ
โอเค
แลมโบนี่ใครเป็นคนถือวะพี่
ระวัง เปตีเปตี ระวังด้วยเขาน่าจะเริ่มเรียกรวมกันแล้ว
เผื่อมันขายยาป่ะ
แต่เออกูว่ามันน่าจะทำงานดำอยู่ในเมือง
ฮัลโหลพี่โบ๊ท เอ้แลมแลมโบมันมันมาแล้วนะพี่เผื่อมันขายยาระวังด้วย ไอ้ที่ครับ
พิมพ์ลงดักแชทเลย
พี่เป็นไรพี่
มันเริ่มทยอยมากัน
นี่เลยหนูว่าถ้าสมมติว่าเราวันๆเราไม่ว่างจริงนะเราก็ดักที่จบแคปหนูว่ามันมีคนมาชัวร์
ผมว่าเดี๋ยวมันก็มา
ใช่แต่ก็มาจบแคป
เอาจริงๆ ไปแล้วนะ
ไม่ไม่คิดหรอกเพราะว่ากูทำเอ้ยไออาร์ต
พี่ว่าโกยไปไหนพี่อ้วน
อะไรนะ
โลโก้โลโก้โลโก้
โกยอยู่ไปไหน
ไม่ได้โกไม่ได้โกแต่รู้โก
โลโก้
โอเคโอเค ไปละ
ไออาร์ต
โอเค thank you
นะครับ
มึงเห็นไอคน
พี่ไม่เอาใบเขาใช่ไหม
ไม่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 เอาเรื่องไม่เอาเรื่อง
โอเคครับ
สรุปเขาพาจริงเหรอใช่ไหม
เอาจริงครับเอาจริง
ไออาร์ต
เออ
มึงเห็น
ไม่ไม่เดี๋ยวกูรู้ชื่อไปแล้วเดี๋ยวกูคาดโทษไปก่อนครั้งหนึ่ง
มึงเห็นเปตีที่เขาโพสต์รับเหรียญแพทปะเขาไม่รู้จักมึงมึงโทรไปขายดิเขาไม่มีเบอร์มึงด้วย
เห็น
แล้วมึงก็นี่นัดเจอเลยแล้วคำลาเบลนี่
เออ
เขาไม่เชื่อมึงหรอก
เออหัวเขาไม่เชื่อหรอกพี่เอาจริง
ใช่เหรอ
แต่ถ้าฟังจากเสียงเขาอาจจะเชื่อผม
มึงเห็นมึงเห็นเขาเป็นควายไง
ไออาร์ตมึงก็ให้เลนนี่ดิมึงก็ให้เลนนี่ไปขาย
ก็ได้นะเว้ยพี่
มีเบอร์แปลกโทรมาโอ๊ย
ดิ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โทษทีครับตำรวจโทษทีครับ โทษทีครับตำรวจโทษทีครับ
sorry
ใช่เขาไม่ตอบเขาเลยจะเงียบ แต่ไม่เป็นไรผมผมรู้ชื่อแล้วแต่แต่ผมไม่ได้ไม่ได้แจ้งใบเฉย <laughs>
แต่แต่
อืมเขาเลยจะเงียบไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมคาดโทษไว้ก่อนหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แต่ พอกูทำมึงร้องไห้มึงจะไว้
โอเค ใช่ใช่เดี๋ยวจะจำไว้ก่อนเดี๋ยวจำไว้ก่อนเดี๋ยวจำไว้ก่อนพี่ดำสอนว่าจำไว้แล้วค่อยซัดมัน
G W W
<laughs> โอเคโอเค โอเค
ด้วย ใช่ใช่ค่ะ แต่เขาจะไปรวมที่ไหนกากินัง
แต่เมื่อกี้เขาก็อยู่แลนแลนเขียวเขียวนะพี่
แล้วเมื่อกี้เขาขับขับไปทางไหนวะขับไปทางนู้นเหรอข้างหลัง
วิ่ง รถ
คือ
ที่รวมเขาอาจจะอยู่แถวแถวเอชม่วง
แรงที่สุดใน โอเคที่นี่เอง
อืม
ขับวนแลนเขียวทำ
อ้าวไอ้เฮียมันอยู่นี่นี่
กูได้ยิน กูได้ยินเสียงแลมโบอยู่ไหน
ไปนู่นแล้วพี่ขับตรงไปนู่นแล้ว
ไปขับขับไปข้างหลังพี่ มันกวนตีนพี่
ทำไมเวลาทำไมเวลาขับไกลๆแล้วแลมโบมันไม่เห็นรถเลย
เออใช่ไม่เห็นรถเห็นแต่คนมันบัง
อืมไม่เห็นรถ มันก็จะตรงยาวปะรถสภาพรถมัน
เกียร์นะ
กวนตีนนั่นนี่ขับบนแลนเขียวนี่ไอ้อาร์ตมันเมื่อกี้มันจอดทำอะไรวะ
ไม่เมื่อกี้มันออกมาจากข้างในไปพี่มันจอดจากเอ้ยมันออกมาจากข้างในเลยเขียว
ฮัลโหล อะไรแม่แบบพูดมีจะเอาอะไร อ่าฮะ
อันแน่
อ่า
รถแรงซะด้วยนะไอ้สัตว์
อ่าฮะ
เฮียรถโคตรแรงเลย
อ่าฮะ
ไปไหนแล้วอ่ะโอ้แต่มันเคียนมากเลยว่ะพี่ไม่เห็นรถอ่ะอ๋อเอ้ยจอดขวาปะ
อ่าฮะ
พี่ว่ามียางเอ้ยปืนเวลสองยิงยางนะ
อ่าฮะ
ไม่มีปืนเวลสองอ่ะเด ไม่มีเวลหนึ่ง
ก็คือร้านเขาถามว่ามันส่งเข้าไปในมสวได้
โหแรงสัตว์
กูขับกูขับได้ทั้งวันอ่ะมาดิ
ไหมถูกปะ
<laughs>
ไอสัตว์มึงขับได้ปะล่ะกูขับได้ทั้งวันอ่ะ
ฮะ อ่าฮะ
กวนตีนไปเฮ้อะเดี๋ยวเวลาโดนของจริงขึ้นมาเดี๋ยวก็ ขอคุยกับไอ้เหี้ยน่าเบื่อ
อ่าฮะ
เวลากวนได้กวนไปเลยเต็มที่
ทำไมอ่ะ อ่า อ่าฮะ ไม่ทำไมก็บอกให้มันส่งหน้าตึก จี เอ็ม เอ็ม ก็ได้มันต่อมันมาแต่ว่ามันอยู่ติดกับตึก จี เอ็ม เอ็ม นี้ใช่ปะ อ้าว
ให้วนมาสองรอบ เมื่อไหร่
อ่าฮะ อ่ะก็คือเอาง่ายว่าอ่า
เราได้ยินเสียงรถมันแต่ไกลอยู่แล้ว
มี
อ่าฮะ
ไม่ค่อย
อ่า ผมไม่รู้อ่ะ อ่าฮะ
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดี เธออย่ามองมา